มีพระไสยาสน์พระบาทเหยียด คนมันเบียดเบียนขุดสุดสงสาร พระทรวงพังทั้งพระเพราก็ร้าวราน โอ้ชาวบ้านช่างไม่สร้างขึ้นบ้างเลย ทั้งผนังพังทับอยู่กับถ้ำ โอ้นึกน้ำตาตกเจียวอกเอ๋ย ดูว้างเวิ้งเชิงพนมน่าชมเชย ต่างแหงนเงยชมชะง่อนก้อนศิลา เป็นลดหลั่นชั้นช่องมีห้องหับ แลสลับเลื่อมคล้ายลายเลขา กลางสิรินหินย้อยย่อยระย้า ดาษดาดูดูดังพู่พวง ฉะเช่นนี้มีฤทธิ์จะคิดซ่อน เอาสิงขรเข้าไปตั้งริมวังหลวง เห็นหนุ่มสาวชาวบุรินทร์สิ้นทั้งปวง จะแหนหวงห้องหับถึงจับกุม เขาตั้งอ่างกลางน้ำมีถ้ำย้อย ดูผอยผอยเผาะลงที่ตรงหลุม เป็นไคร่คร่ำน้ำแท่งกลับแข็งคุม เป็นหินหุ้มอ่างอิฐสนิทดี แล้วเดินดูภูผาศิลาเลื่อม บ้างงอกเงื้อมเงาระยับสลับสี เป็นห้องน้อยรอยหนังสือลายมือมี คิดถึงปีเมื่อเป็นบ้าเคยมานอน ชมลูกจันทร์กลั่นกลิ่นระรินรื่น จนเที่ยงคืนแขนซ้ายกลายเป็นหมอน เห็นห้องหินศิลาน่าอาวรณ์ เคยกล่าวกลอนกล่อมช้าโอชาตรี พอจวนรุ่งฝูงนกวิหกร้อง เรไรซ้องเสียงจังหรีดดังดีดสี คิดคะนึงถึงตัวกลัวต้องตี ต่อช้าปีจึงค่อยวายฟายน้ำตา โอ้ยามยากจากบุรินทร์มาถิ่นเถื่อน ไม่มีเรือนแรมอยู่ในคูหา เดือนสว่างต่างใต้เมื่อไสยา แผ่นศิลาต่างฟูกกระดูกเย็น ยังรินรินกลิ่นกลั่นจันกระแจะ เหมือนจะแนะนำจิตให้คิดเห็น เหลือรำลึกนึกหน้าน้ำตากระเด็น โอ้จำเป็นเป็นกรรมจึงจำใจ มาเห็นถ้ำน้ำตาลงพรากพราก แต่เพื่อนยากยังไม่เห็นว่าเป็นไฉน จะไปเรือนเยือนเยี่ยมก็เจียมใจ ขอสั่งไว้เถิดถ้ำที่ช้ำทรวง อันถ้ำนี้มีมนุษย์หยุดกินน้ำ มิใช่ถ้ำของอิเหนาถ้ำเขาหลวง เขาช่วยเล่าเถิดว่าเขาไม่ล่อลวง แต่เขาหวงเขาห้ามต้องขามใจ จึงเขียนกลอนนอนค้างไว้ต่างพัก หวังประจักษ์มิ่งมิตรพิสมัย จงภิญโญโมทนาให้อาภัย อย่าน้อยใจเลยถ้ำขออำลา แล้วลัดออกนอกลำเนาภูเขาหลวง ดูเด่นดวงเดือนสว่างกลางเวหา โอ้เย็นฉ่ำน้ำค้างที่กลางนา เสียงปักษาเปรียกพลอดบนยอดตาล มาตามทางหว่างโตนลิงโลดจิต แต่พวกศิษย์แสนสุขสนุกสนาน เห็นกระต่ายไล่โลดโดดทะยาน เสียงลูกตาลกลากตึงตะลึงแล ต่างชิมชมตมเดินเจริญรื่น เที่ยวชมชื่นเขตแขวงด้วยแสงแข ต่างลดเลี้ยวเที่ยวเด็ดดอกแคแตร ได้เห็นแต่นกน้อยต้อยตีวิต สักสองยามตามทักล้วนปักษา เสียงเจ้าจ้าจ้อยเจี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด โอ้ฟังฟังหวังสวาทไม่ขาดคิด ช่างไม่ผิดเสียงสาวชาวพริบพรี แล้วเลี้ยวลงตรงหน้าวัดพระธาตุ พอเดือนคราดคล้อยจำรัดรัศมี ดูพระปรางกลางอารามก็งามดี แต่ไม่มีเงาบ้างเป็นอย่างไร สาธุสะพระมหาตถาคต ยังปรากฏมิได้เสื่อมที่เลื่อมใส พอไก่ขันวันทาลาคันไล ลงเรือใหญ่ล่องมาถึงธานี จึงจุดหมายรายความตามสังเกต ถิ่นประเทศแถวทางกลางวิถี ให้อ่านเล่นเป็นเรื่องเมืองพริบพรี ผู้ใดมีคุณก็ได้ไปแทนคุณ ทั้งผ้าหอมย้อมเหลืองได้เปลื้องห่ม พระประทมที่ลำเนาภูเขาขุน กุศลนั้นบันดาธิการุณ รับส่วนบุญเอาเถิดท่านที่อ่านเอ่ย